สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชม มารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ ฝากกันนิดนึงนะครับ 0989880053 นะครับ ID Line นะครับท่านที่สนใจ ถ่ายคลิปเปิดราคานะครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อสมยศครับ อยู่หมู่6ตำบลหนองยายดา อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับผม
ครับวันนี้เปิดทั้งหมดกี่แม่ครับ
มีทั้งหมด4แม่ครับ
มีสี่แม่นะครับ
ครับผม
เริ่มแม่นี้ก่อนเลยนะ
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อแม่ทองดำครับผม
แม่ทองดำนะครับโอ้มีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับมีตาแต้มชัดเจน แม่ทองดำนี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง133บวกนิดๆครับ แต่ตั้งไว้ที่133แล้วกันนะ
ครับ รับประกันที่133นะครับ
ครับผม
<coughs> ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าอยู่ตัวที่4ในท้องครับ
ตัวที่สี่ <coughs> ในท้อง
ครับ
พ่อฝูงนะครับในท้อง
ใช่ครับ เป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
ยกหน้าขึ้น เชื่องดีนะครับแม่นี้
ครับ เชื่องดี <laughs> กินเก่ง
มีจุดรอบคางนะครับ7จุดนะครับตาแต้มชัดเจน อัตลักษณ์นะครับมีอ่อง2อ่องนะครับ แข้งขานะครับ ดีเล็บดีครับ ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ2เดือนครับ ท้องอ่อนๆอยู่ครับ
ประมาณ2 เดือนนะครับ
ครับ ยาว
เดี๋ยวผมเห็นมีขวัญอยู่3จุดนะครับแม่นี้ ฝั่งนี้มีกี่จุด จุดหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแต่อยู่ฝั่งนู้นมี3จุดนะครับ นี่จุดหนึ่งอยู่นี่ จุดหนึ่งอยู่นี่นะครับและจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> มี3จุด ส่วนสูงอยู่ที่133นะครับรับประกันที่133นะครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่เนี้ย
แม่นี้แม่ลูกครับ เปิดไว้88ครับ
88นะครับ
ครับผม
มีลูกติดเป็นเพศผู้นะครับ เป็นเผือกตัวนี้นะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับลูกเนี่ย
อันนี้ก็เกือบเกือบขวบเลยฮะประมาณเข้า 9 เดือน10
เกือบขวบแล้วนะครับ
เดือนประมาณนี้ครับ
มาอยู่นี่นานยังครับเนี่ย
ก็เพิ่งมาได้ไม่นานทีครับ
อ๋อแล้วลูก
ครับเพิ่งมา
เขามีลูกเล็กกว่านี้ไหม
มีครับมีลูกเล็กเป็นเพศเมีย แต่เขา เจ้าของเอาไว้ไม่ได้ให้มา
มันอ๋อไม่ได้ให้มาก็เลยให้พี่มา
ให้พี่มาแล้วก็อยู่ในท้องด้วยฮะ
อ๋อ ครับ ก็คือว่าเขามีน้องเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกของแม่อะไรนะ
แม่ท้องดำครับ
แม่ทองดำนี่แหละครับ แต่เจ้าของเก่าเขาขยักไว้ เขาก็เลยให้แต่พี่มานะครับ
ครับ
และอยู่ในท้องก็มี2 เดือน 88นะครับท่านผู้ชมครับ ราคาต่อรองได้นะครับ
ครับ
รังนมก็มีอยู่4 เต้านะครับ หางยาว แน่ตาแต้มชัดเจนจริงๆเลย เดี๋ยวพาไปชมลูกครับ
ครับลองดูลูก
สงสัยพ่อที่ทับเป็นเผือกหรือเปล่านี่เนาะ
ไม่แน่ใจนะฮะตัว
แล้วลูกตัวเล็กเขาเป็นเผือกไหม
ไม่เผือกครับออกมาดำ
อ๋อน้องเขาเป็นดำ
ครับ
ตัวนี้ออกเผือกนะครับ
เขา เผือกออกจะเผือกสำลีไม่มีจุดไม่มีกระ เขาก็ใช้ได้
โอ้โหเขา พับเขาเผือก เขาออกนวลเลยแหละ บางตัวเขาก็ยังไม่นวลขนาดนี้นะ
ครับ
เขาแก้ว
ความสูงน่าจะมาอีกเยอะ
ความสูงประมาณสัก125 ถึง 28ได้แน่นอน มีควันอยู่ตรงอย่าลูกอย่า
อ่า เรา
<coughs> ทั้งสองฝั่งนะครับมีขวัญอยู่2 จุด โอ้แต่ว่าฝั่งนี้มีอยู่2 จุดนะครับ ตรงนึงอยู่ตรงนี้อันนึงอยู่ตรงนั้น แล้วก็อยู่ตรงสะบักก็มี เดี๋ยวอย่า นี่คือลูกแม่ทองดำนะครับเป็นเพศผู้อายุ1 ขวบหน่อยๆใช่ไหม
ยังไม่ถึงขวบดีครับ
นี่นะ
ครับยังไม่ถึงขวบดี
ยังไม่ถึงขวบดีครับ 88,000ครับสองชีวิตนะครับอยู่ในท้องก็มี2 เดือน แม่ทองดำนะครับส่วนสูงที่ รับประกัน133นะครับอยู่ในท้อง2 เดือนนะครับพ่อฝูง และลูกเป็นเผือกนะครับเป็นเพศผู้ อายุประมาณเกือบจะขวบแล้วนะครับ สองชีวิต 88,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ เอาละไปเราไปแม่ต่อไปครับ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่บัวครับ
ชื่อแม่บัวนะครับแม่เนี้ย แม่นี้ชื่อแม่บัว ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่บัวเนี่ย
134บวกครับ
134บวกนะครับ ท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้องครับ <laughs> ก็ท้องอ่อนๆเหมือนกันฮะประมาณ2 เดือนกว่า
ท้องพ่อไหนทับไว้
ๆเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อผงเนาะ
ครับ
โอ้ค่อนข้างยาวเหมือนกันเนาะ เอาลองเบี่ยงหัวมาทางนี้ดิ โอเคครับ ท้ายดีครับแม่นี้ ท้ายดี แต่หางจะ โดน พวกเหยียบหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะโดนเหยียบครับ <laughs> เหมือนจะโดนเหยียบหน่อย
คือควายถ้าเคยอยู่ในคอกปูนนะ ส่วนใหญ่เวลานอนเนี่ย พวกเดินมาเหยียบ ติดปูนมันก็ขาดได้
ครับ
<laughs> แม่บัวส่วนสูงร้อยเท่าไหร่นะ34บวกเนาะ
ครับ
เราก็รับประกันที่34นะครับ
ครับ34
พร้อมลูกใช่ไหม
พร้อมลูกครับลูกเดียว
ลูกเพศอะไรครับเนี่ย
เพศผู้ครับเป็นลูกผู้ชาย
เพศผู้เนาะ แม่บัวให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้ว
อันนี้เข้าตัวที่สามได้ครับ
ตัวที่ 3นะ
ตัวที่ ครับผม
อยู่ในท้องตัวที่4เนาะ
ครับใช่ครับ
เนี่ยครับลูกเพศผู้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้3 เดือนประมาณ3 เดือนได้3 เดือน
ประมาณ 3 เดือน เปิดไว้เท่าไหร่ครับพร้อมลูก
อันนี้89ครับผม
89นะครับ 89,000 บาทนะครับ ค่อนข้างยาวครับแม่บัว ค่อนข้างจะอ่าง 89,000 อย่าลูกอย่าแข้งขาดีเล็บดีครับ จะออก ทรงดำๆหน่อย อย่าลูกอย่า นี่ เล็บสั้นกลมนะครับเล็บดี
กินเก่งมาก
อยู่ในท้องกี่เดือนนะ
2 เดือนกว่าๆครับ
2 เดือนกว่าๆนะครับเป็นพ่อฝูงทับ ตรง ขวัญตรงนี้นะครับ ก็จะยาวมา แต่ไม่ปรากฏตรงสะบักให้เห็นนะครับจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเป็นทางมาแบบนี้ อยู่ฝั่งโน้นก็ เหมือนกัน นมมีสีเต้านะครับ รังนมดีครับ89,000ครับแม่กับลูกคู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลูก เอาละครับท่านผู้ชมครับชอบก็ โทรมาต่อรองราคานะครับตำหนิมีอยู่ที่เดียวก็คือหางขาดไปนิดหนึ่งนะครับเห็นไหม
ครับ
นอกนั้นไม่มีตำหนิอะไรครับ อันนี้ก็เกิดการเหยียบกันนะเนาะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวจะพาไปชมลูกยังมีอีกนะครับมีอีก เหลืออีก2แม่นะครับ ลูกจะเป็นตัวนู้นนะครับลูกจะเป็นตัวนู้นอายุเท่าไหร่นะลูก
3 เดือน
3 เดือนนะครับ
3 เดือนกว่าๆนี้
นี่ลูกตัวผู้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ ลูกของแม่บัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ อายุ3 เดือนนะครับเป็นเพศผู้ครับ พร้อมลูกพร้อมแม่นะครับ89,000 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วแม่ที่
แม่ที่สาม
3ก็จะเป็นแม่นี้นะครับ ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่สวยครับแม่
ชื่อแม่สวยอันนี้คือลูกแม่สวยไหม
ใช่ครับ
โอ้เป็นเพศอะไรครับเนี่ย
เพศผู้
เพศผู้นะครับ อั้นดีครับลูกตัวนี้ แม่บัวนี่สูงเท่าไหร่นะ
แม่สวยครับ
แม่สวยนี่สูงเท่าไหร่นะ
แม่สวยก็คือรับประกันไว้ที่130ครับแต่ว่ามันบวกนิดๆครับแต่ประกันไว้ที่100
330 บวกนะครับ
ครับ
แม่บัวเนี่ยให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้ว
อันนี้น่าจะตัว ที่สองในท้องนะครับ
ตัวที่สองในท้องเนาะ
มีท้องครับผม
อันนี้คือพี่เนาะ
ใช่ครับ
กี่เดือนแล้วครับในท้อง
ผ่านไป เกือบเกือบ3 เดือนแล้วผสม
ผสมอะไรไว้ครับ
ก้าวเจริญไหมครับ
ก้าวเจริญเนาะ
ครับ
โอ้ติดแล้วครับ
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบนะครับ
ครับ
แม่กับลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
103,000ครับ
103,000นะครับท่านผู้ชม 103,000นะครับอยู่ในท้องก้าวเจริญครับ3 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าสนใจนะครับก่อนซื้อก็3 เดือนนี้จกได้ยัง
ก็เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวผมให้หมอมาเช็คละเอียดดู
เช็คดูได้นะครับต้องให้หมอมาจก
ครับผม เพื่อความชัดเจน
ได้นะครับ ดูลูกนะครับอั้นดีครับยาวอันนี้พ่อฝูงนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อั้นให้ลูกดีวะแม่นี้ให้ลูกดีแล้วเนี่ยส่งลูกดีแล้วเนี่ย
ส่งลูกดีครับ
ท้ายดีครับแม่เนี่ย ท้ายเต็มดี103,000 บาทนะครับ ถ้าลูกตัวที่สองเขาตกมาเป็นเพศเมียเนี่ยนะจริงๆควายมันจะขั้นเนาะ ผู้เมียผู้เมียอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
ตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวเมียนะเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นตัวเมียก็ถูกหวยแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านไหนได้ไป มีตาแต้มนะครับ มีตาแต้มแล้วก็มีขวัญนะครับสองฝั่งอยู่ตรงดั้งนะครับ หลังเป็นแผ่นนะครับแพรกระดานเลยครับ แต่คุยค่อนข้างหนาครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ มีจุดรอบคางครับ ครบ7 จุดนะครับ มีอ่อง เป็นสีบางๆอยู่2อ่องนะครับหน้าอกดีครับหน้าอกกว้าง เล็บสั้นใหญ่ดีครับแม่นี้ เล็บสั้นใหญ่แล้วยังห่างนะครับ ยาวลูกยาวจ้ะ เนี่ย ห่าง ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันเลย ส่วนขวัญนะครับ ขวัญจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นวงใหญ่ครับ แล้วก็ วนอ้อมไปด้านหลังฝั่งข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเหมือนกับ คล้ายๆกับว่า เหมือนอานที่เราวางลงไปอย่างเงี้ยครับ แต่อยู่ตรงนี้ไม่มีครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเหมือนกันครับ แม่อะไรนะแม่งาม
ไม่สวยครับ
แม่สวยนะครับ
ใช่ครับผมใช่
นี่ฮะลักษณะยืนนะครับลักษณะยืนนะครับเล็บ จะเบียงเบียงออก ด้านนอกด้านข้างนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า ยืนเป็นควายลักษณะดีนะครับ103,000 บาทนะครับอยู่ในท้องเป็นก้าวเจริญ3 เดือนนะครับพร้อมลูกชายเดี๋ยวพาไปชมลูก ตัวนี้เนาะ นี่ โอ้โหลูกชายมีขวัญอยู่ตรงร่างนะครับชัดเจนนะครับ ค่อนข้างดูยาวๆครับดูเล็บดีเหมือนกันลูก เนี่ย เล็บเหมือนเล็บแม่แหละ เห็นไหมเนี่ยมีขวัญอยู่ตรงหน้า อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ประมาณ7 เดือน7 เดือนครับ
ประมาณ7 เดือนนะครับ เป็นพ่อฝูงนะครับ ค่อนข้างยาวเหมือนกันแข้งขาดี ถ้าท่านไหนได้ไปนะครับลูก สักปี สักขวบครึ่ง2 ขวบนี่ก็ เกือบจะตีทุนคืนแล้วครับ ผมว่านะ ควายมันจะโตไป แม่สวยนะครับอยู่ในท้องก้าวเจริญนะครับมีหลอดมีใบครบ3 เดือนครับ และลูกตัวนู้นนะครับ เปิดไปที่103,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ราคาต่อรองได้นะครับเราจะไปแม่สุดท้ายนะครับ
มีตัวตื่นนะครับ
แม่นี้ชื่อแม่
ไม่ค่อยครับ
สร้อยนะครับ
แก้ตัวสั้นได้ แก้ความสั้นมาเลย
แม่สร้อยนี่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
137ครับ
137นะครับแม่สร้อย อยู่ในท้องมีไหม
มีครับน่าจะท้องอ่อนๆอยู่ครับ
ท้องอ่อนๆนะครับโอ้แม่สร้อยนี่ยาวนะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่สร้อยเนี่ย
ตัวที่สามครับ
ตัวที่3แล้วนะ
ครับ
ตัวนี้คือลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเพศอะไรครับ
ลูกเป็นเพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้โอ้แม่สร้อยยาว เปิดเท่าไหร่ครับแม่สร้อยกับลูก
อันนี้135,000ครับ
135,000นะครับ
ครับ สูงดีหุ่นสวย
แม่สร้อยนี่ มีตาแต้มนะครับมี รอบตาก็จะมีออกสี ทุยๆเทาๆอยู่นะครับนี่ แล้วก็อยู่ รอบคางก็จะมีจุดอยู่ อาจจะไม่ครบ7 จุดนะครับ หน้าอกก็กว้างอยู่ นะครับเล็บดีครับ เล็บสั้นกลม นี่คือลูกนะครับ มีขวัญอยู่ตรงหน้าผาก เป็นเพศผู้ เป็นพ่อฝูงไหมครับเนี่ย
พ่อฝูงครับ
พ่อคุมฝูงนะครับโอ้ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ
ลูกอันยาวสุด
อันยาวนะครับ3 เดือนใช่ไหม
ยังไม่ถึงดี
ยัง
ยังไม่ถึง 3 เดือน
ไม่ถึง 3 เดือนนะครับ
นะครับ
นี่ ลูกค่อนข้างยาวนะ แสดงว่า ได้แม่นะครับ แม่ยาว แต่ว่าพ่อเนี่ยเคยเห็นพ่อเขาไหม
ไม่เคยเห็นนะครับ
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
135,000ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับ 135,000นะครับ แม่สร้อย ท้ายช่วงบนนะครับกว้าง รังนมมีสีเต้านะครับ รังนมนี่จับห่างอยู่ครับ รังนมจับห่างนี่ดีนะครับเพราะว่าน้ำนมจะเยอะ ระหว่างเต้าแต่ละเต้าเนี่ยจะอยู่ห่างกันนะครับ ตำหนิก็หางไม่ดอกนะครับ หางดอกไหม
ไม่ดอก
ไม่ดอกนะ
ไม่ดอก
หางไม่ดอกครับ135,000 บาทครับแม่สร้อยกับลูก แม่สร้อยนี่ยาวนะครับ เป็นแม่ที่มีค่อนข้างจะยาวเดี๋ยวเบี่ยงหน้าไปทางนู้นสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับ สูงเท่าไหร่นะแม่สร้อยเนี่ย
137ครับ
137เรารับประกันที่137เนาะ
ครับ
มีขวัญนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงสะบักนี้ก็ยังไม่ปรากฏเห็นนะครับฝั่งนี้ สนใจก็โทรมาต่อรองราคานะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
0612722353 ครับผม
ครับคุณสมยศนะครับ
ใช่ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้สรุปว่าแม่แรกนะครับชื่อแม่อะไรนะ
ชื่อแม่ทองดำครับ
แม่แรกนะครับชื่อแม่ทองดำพร้อมลูก
ครับลูกเผือก
นะครับลูกเผือกนะครับอยู่ในท้องก็มีเนาะ
ครับ
เปิดไว้ที่
88 ครับ
88นะครับ
ครับ
88,000แล้วก็แม่ที่สองก็คือแม่
แม่บัว
บัว พร้อมลูก เพศผู้เนาะ
เพศผู้ครับ
อยู่ในท้องก็มี
มีครับ
นี่นะครับเปิดไว้ที่
89
89นะครับ 89,000นะครับแล้วก็แม
แม่สว่ย
สวยนะครับพร้อมลูก อยู่ในท้องก้าวเจริญ3 เดือนนะครับเปิดไว้ที่
103,000
103,000 บาทนะครับ
ครับ
และแม่สุดท้ายคือแม่สร้อย
แม่ครับ
นะครับพร้อมลูก เพศผู้เหมือนกัน
เพศผู้ครับ
อยู่ในท้องก็มีอ่อนๆนะครับ
ครับ
เปิดไว้ที่
135,000 ครับ
135,000 บาทนะครับทุกตัวต่อรองได้หมดนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ
เอาละ ยังไงก็ โทรมาคุยกันนะครับสนใจทุกอย่างก็คือ ราคาที่บอกไปเป็นเพียงราคาที่สมมุติขึ้นมา ราคาจริงๆก็มาคุยกันนะครับเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคอกไหนก็อย่างนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับขอบคุณที่ชมคลิปมาตลอดนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ